สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel นะครับวันนี้นะผมจะดีดานิดนึงนะคือเรื่องเนี้ยอย่างชอบอ่ะคือแบบน้องแมวอ่ะคือน้องแมวโลลิอ่ะโอ้โหโคตรดีอ่ะเห็นแล้วแบบอยากจะอุ้มกลับบ้านมากครับคือแบบอาจจะดูแบบละลิกละลีเกินไปนะแต่เชื่อผมเถอะเรื่องเนี้ยดีจริงๆเรื่องนี้นะเอาแบบชื่อย่อๆเลยคือ Jahy-sama จาฮีนะจาฮีฮีไม่ใช่หอหีบฮอนกฮูกเข้าใจตรงกันนะครับ อย่านะอย่าหอหีบนะไม่เอานะคือเรื่องนี้ครับอย่างที่ทุกๆคนเห็นเลยอะแค่ตัวละครแบบแค่หน้าปกอะผมก็รู้ตัวเลยว่าเรื่องเนี้ยจะต้องเป็นเรื่องที่ผมชอบมากแน่ๆเพราะมันคือโลลิ <laughs> และยังเป็นแมวด้วยเป็นแมวแบบดื้อๆซนๆอะแล้วแบบแมวคูโระแมวสีดำอะคือแบบ โอ้ยโคตรดีครับเห็นแล้วแบบต้องดูอะยังไงก็ต้องดูครับซีซั่นเนี้ยคือเรื่องนี้ครับมันจะเป็นแนว comedy เป็นแนว comedy เลยคือเรื่องนี้มันมีอยู่ว่า Jahy เนี่ยจริงๆเธอเป็นแบบว่าปีศาจที่แบบแข็งแกร่งมากเลยนะเป็นอันดับ2ของโลกปีศาจอันดับ1ก็เป็นจอมมารอะไรประมาณนี้เธอแบบเป็นอันดับ2แล้วแล้วทีนี้ไอ้โลกปีศาจที่เธออยู่เนี่ยอยู่ๆก็โดนสาวน้อยเวทมนต์คนหนึ่งคนเดียวเลยนะมาบุกอาณาจักรปีศาจแบบนี้แล้วจอมมารก็โดนฆ่าหินเวทมนต์ก็โดนทำลายคือโลกนี้มันจะมีหินเวทมนต์ครับก็คือโดนทำลายปุ๊บทุกอย่างก็แบบพลังทุกอย่างก็หายไปหมดอะไรก็ไม่เหลือเลยก็แบบว่าเหมือนโดนอารมณ์เหมือนโดนแบบตัดพลังงานอะไรแบบนี้คือแบบจบเลยอาณาจักรปีศาจคือจบไปแล้วแล้วทีนี้ Jahy ซึ่งตอนนี้อยู่ในร่างน้องแมวโลลิเนี่ยคือแบบน่ารักอะคือแบบน่ารักอะคือแบบร่างนี้ก็ดีคือร่างโตก็ดีนะร่างโตก็แบบว่าโคตรเซ็กซี่โคตรดีอะคือแบบดีดีทั้งสองร่างพูดตรงๆดีดีหมดดีหมดแต่ถ้าเป็นโลลิจะดีกว่า โลลี่ดีกว่าเชื่อผมคือเป้าหมายของเธอเนี่ยเธอต้องการจะตามหาอัญมณีที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเพื่อกลับไปพลิกฟื้นอาณาจักรปีศาจ เรื่องมันเป็นประมาณนั้นแล้วในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นการใช้ชีวิตของเธอครับคือต้องเข้าใจว่าเธอเคยแบบเป็นผู้ที่แบบยิ่งใหญ่มากในโลกปีศาจเธอก็จะมีความนึกถึงอดีตเก่าๆแบบว่าฉันเคยยิ่งใหญ่นะฉันเคยปกครองคนเคยสั่งนู่นสั่งนี่อะไรแบบนี้มานะแต่ตอนนี้เธอเหลือห้องเช่าแบบเล็กๆเก่าๆห้องนึงแล้วก็ไม่มีห้องน้ำในตัวด้วยเป็นห้องน้ำรวมคือแบบชีวิตแบบอนาถอะแบบจากเหมือนรวยล้นฟ้ากลายเป็นขอทานอะไรแบบนั้น <laughs> คือน่าสงสารครับแล้วแต่เธอก็ยังมีความแบบเย่อหยิ่งมีความแบบดูแบบติดนิสัยจากตอนที่เธอมีอำนาจเยอะๆอะไรแบบนี้มันก็เลยจะกลายเป็นความแบบน่ารักของแมวตัวหนึ่งครับที่แบบว่าหยิ่งผยองมากถึงตัวแมวตัวนี้จะน่าสงสารแต่คือแบบความหยิ่งความน่ารักมันก็ชวนให้แบบเอ็นดูอ่ะมันเอ็นดูจริงๆผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะแต่แบบว่าน้องน่าเอ็นดูมากครับยิ่งโดยเฉพาะตอนที่แบบเธอแบบเจอเรื่องแบบเศร้าๆแบบไม่มีเงินจ่ายค่าห้องอะไรแบบเนี้ยคือโอ้โหมันแบบว่าน่าสงสารน่าสงสารจริงแล้วก็แบบน่ารักไปในตัวโอ้โหน่ารักน่ารักอยากดูอยากรีบดูจริงเรื่องเนี้ยสุดยอดอะแต่ในความโชคร้ายของเธอก็ยังมีโชคดีอยู่นะคือเธอได้งานในร้าน คล้ายๆร้านอาหารร้านเหล้าอะไรประมาณนี้แหละ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้หญิงที่แบบโมเอะแบบใหญ่ๆโมเอะโมเอะแล้วก็รู้ด้วยว่าเธอไม่ใช่คนธรรมดาแต่ก็ปฏิบัติเหมือนเธอเป็นคนธรรมดาแล้วก็ชอบเธอในร่างโลลิมากๆเป็นเจ้าของร้านซึ่งไม่มีชื่อบอกแค่ว่าเป็นเจ้าของร้านแค่นั้น เจ้าของร้านเนี่ยจะแบบว่าคอยช่วยอ่ะเหมือนแบบช่วยหางานถามสารทุกข์สุขดิบเป็นเพื่อนอะไรแบบเนี้ยจะแบบว่าอยู่ด้วยกันครับเป็นตัวละครที่แบบโมเอะนุ่มฟูอะไรแบบเนี้ยน่ารักน่ารักแต่บางทีก็มีมุมนี้แบบน่ากลัวนะแบบยันเดเระก็มีเหมือนกัน <laughs> แล้วเธอก็จะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งครับเป็นเจ้าของบ้านที่น้อง Jahy อยู่ แล้วก็ไม่มีชื่อเหมือนกันชื่อเจ้าของร้านนั่นแหละ
No.
<laughs> ไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของบ้านคือเจ้าของบ้านกับ Jahy เนี่ยเขาจะทะเลาะกันบ่อยๆครับด้วยเรื่องที่ว่า Jahy เนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าเช่าบ้าน ทั้งที่เงินเดือนออกนะแต่ก็ไม่ยอมจ่ายเพราะว่าเสียดายเงิน <laughs> มึงอยู่บ้านเช่าเขามึงเสือกไม่อยากจ่ายค่าเช่าเขา <laughs> แล้วมันก็จะชอบทะเลาะกันด้วยแต่บางทีก็จะมี moment น่ารักน่ารักระหว่างสองคนนี้เจ้าของบ้านเขาก็เอ็นดูนั่นแหละแต่ด้วยความที่ Jahy มันกวนตีนครับก็เลยแบบชอบทะเลาะกันคือตัวละครเจ้าของบ้านจะค่อนข้างจะแตกต่างกับเจ้าของร้านครับเพราะว่าคนนึงจะออกแนวแบบเป็นสาวห้าวเป็นสาวแกรอะไรอย่างเงี้ยอีกคนนึงก็จะแบบโมเอะนุ่มฟูเป็นสาวเรียบๆน่ารักอะไรแบบเนี้ยจะแบบค่อนข้างต่างกันแต่ก็ perfect perfect ทั้งคู่ แล้วก็มีพวกตัวละครที่เคยเป็น maid ของ Jahy ด้วยนะ ชื่อดราหรือไงสักอย่างอ่ะเรียกไม่ถูกชื่ออ่านยากครับเรื่องนี้ <laughs> เคยเป็น maid เคยเป็นแบบว่าคนรับใช้แต่พอมาอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะร่ำรวย <laughs> คือชีวิตการเป็นอยู่ค่อนข้างจะดีอ่ะ ดีกว่า Jahy แบบเป็น10เป็นร้อยเท่าอ่ะแต่เธอก็ยังเคารพใน Jahy นะคิดว่าตัว Jahy เนี่ยเป็นแบบว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกใบนี้อะไรแบบนี้แล้วตัว Jahy เขาจะค่อนข้างจะชอบไปขิงไปอวดไปอะไรแบบเนี้ยกับ maid ของเธอคือก็นั่นแหละครับคือแบบคนมันไม่เหลืออะไรจะอวดแล้วอะมันก็เลยไปอวดกับ maid แล้ว maid ก็ไม่รู้ตัวตนของเธอหรือว่าแอบเนียนแอบแอบไม่รู้อะไรแบบนี้หรือเปล่านะก็จะคอยแบบว่าชมเจ้านายอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆคือแบบเรื่องแม่ง bullshit หมดเลยคือแบบโกหกหมดทุกอย่าง <laughs> แต่น่ารักน่ารักตัวละครนี้น่ารักแล้วก็ยังมีตัวละครอื่นๆอีกเยอะอย่างเช่นคู่ปรับเรียกได้ว่าคู่ปรับเปล่าก็ไม่รู้คือเหมือนมันคิดไปเองข้างเดียวชื่อสวะอันนี้ก็คือแบบมอง Jahy เป็นศัตรูมาตั้งแต่โลกปีศาจแล้วก็ยังคิดว่า Jahy เนี่ยมีพลังเหลือล้นอยู่คือแบบจะมาหาทางแก้แค้นอะไรแบบนี้ให้ได้เป็นอารมณ์แบบ stalker อ่ะคอยตาม Jahy อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ยังมีโคโคโรที่แบบเป็นโลลิโลลิมากกว่าแล้วก็มีสาวน้อยเวทมนต์คนเดียวกับที่ทำลายโลกปีศาจแหละชื่อจุนโกะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าจะโผล่มาในบทใน character แบบไหนเพราะว่าเอาจริงๆอะผมอ่านไปได้แค่10ตอนเองคือแบบพออ่าน10ตอนปุ๊บผมก็หยุดอ่านเลยคือผมรู้ว่าเรื่องนี้ต้องสนุกแน่ๆก็เลยแบบว่ากะจะเก็บไว้ดูตอนเป็น anime อะไรแบบเนี้ย อยากลุ้นอยากลุ้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องนี้เอาจริงก็ anime เรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยครับแบบว่าดูแบบเอาฮาดู feel good อย่างเดียวแนะนำครับสำหรับคนที่อยากดู anime สบายๆขำๆผมว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะแล้วเรื่องนี้ครับก็จะเข้าฉายในซัมเมอร์กำลังจะถึงแล้วอะคือแบบ รอไม่ไหวแล้วว่าอยากเสพคุโรเนโกะแบบโลลิอ่ะอยากเสพมากเลยอ่ะส่วนมังงะผมยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคือตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าแอปไหนจะเอาเข้ามาแต่ถ้าให้เดาก็คงเป็น Bilibili แหละเดี๋ยวถ้าได้ข้อสรุปว่าแอปไหนจะเอาเรื่องนี้มาลงเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description ข้างล่างนี้ครับก็ลองกดดูส่วนมังงะผมยังไม่เห็น LC ในไทยนะก็ลอง search Google ดูครับชื่อเว็บก็เนโกะเนโกะอะไรแบบนี้แหละน่าจะรู้กันก็ประมาณนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่ามีลิขสิทธิ์ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์กันด้วยครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะก็ลองไปอ่านกันได้ครับก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปมีอะไรพูดคุยแนะนำอยากจะบอกอยากจะขอเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย